สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ฮะคลิปนี้พบกับผมในเกม warrobot กันอีกหนึ่งครั้งนะ คลิปนี้เราจะมาทำการเปิดครับ หา Retro Crisis กันต่อฮะ คลิปนี้ผมกะจะทำเป็น EP สุดท้ายแล้วนะ ก็คือตามหามาหลาย EP นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 5 ตอนจบฮะ ได้หรือไม่ไม่รู้แล้วนะทุกคน แต่บอกได้เลยว่าจะไม่มีการทำคลิปตามหาอีกแล้ว เพราะว่าไม่ไหวครับอายเพื่อนๆเหลือเกิน นะครับโดนขิงมาตลอดเลยว่าเปิดทีเดียวก็ได้แล้ว บางคนบอกขายไปหลายตัวแล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่ได้สักทีฮะ เปิดไปเป็นโอ้โหหลายร้อยใบมากๆ คลิปนี้ครับ ผมเปิดแน่นอน มีทั้งหมด 192 ใบนะทุกคน ถ้าเปิดได้นะครับ ก็จบหยุดก่อนนะ แต่ถ้าไม่ได้เปิดให้หมดครับ แล้วก็จะเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วในการตามหานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผม ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเนี่ย เรามาดูกันสักหน่อยครับว่านะครับ เมื่อคืนนะฮะมีการอัปเดตนะครับเวอร์ชัน9.6 เข้ามาแล้วนะ เป็นการอัปเดตแบบรองพื้นนะทุกคน ก็สิ่งที่เข้ามาก็คือนี่ฮะเห็นชัดๆเลยก็คือการดูโฆษณานะทุกคน ใครที่มีพรีเมียมอยู่นะครับ สามารถข้ามโฆษณาได้แล้วนะ แต่ว่ามันข้ามไม่ได้ทั้งหมดนะทุกคน มันข้ามได้ประมาณส่วนหนึ่งครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะ8 ครั้ง 9 ครั้งอะไรประมาณนี้7-8 ครั้งอะนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราต้องดูโฆษณาเอาเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามีพรีเมียมแล้วจะสามารถกดข้ามโฆษณาได้ทั้งหมด ไม่ใช่ฮะทุกคนแม่ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะไหนๆก็ให้ข้ามแล้วก็ให้ข้ามให้หมดไปเลยก็ไม่ได้ อันที่2ครับระบบเพื่อนนะทุกคนก็ยังไม่มีเข้ามานะ ยังไม่เห็นปุ่มนะครับในการ add เพื่อน แต่อย่างใดนะ หรือว่าผมยังหาไม่ทั่วไม่แน่ใจ ต้องเข้าไปเมนู clan อีกทีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องค่อยว่ากันนะ แต่ตอนที่ผมบันทึกนั้นผมยังไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะเนี่ยกดเข้าไปดูแล้วก็ยังไม่มีนะครับจะเป็นอย่างที่บอกฮะเป็นการอัปเดตรองพื้นนะทุกคนยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวพอจบ กิจกรรมที่คาอยู่นี้นะครับ ก็จะอัปเดตเต็มร้อยทยอยกันเข้ามาแน่นอนฮะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับตอนนี้ครับเจ้าบัตรตัวนี้นะครับ มีกิจกรรมอยู่ที่กระดานผู้นำด้วยนะ ในกระดานผู้นำนั้นน่าเสียดายนิดนึงครับ ถ้าผมเปิดบัตรสีฟ้าระดับ silver นะครับโอ้โหถ้าเกิดผมเปิดบัตรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันให้เป็น เขาเรียกอะไรอะบัตร ultimate อะแต่ทีนี้มันไม่ใช่ครับ มันเป็นบัตรนี่ฮะสีแดงระดับโกนะทุกคนโอ้โหมันได้ปืนทุกคน ก็แอบเสียดายนิดๆครับ อุตส่าห์ สะสมมาเป็นร้อยใบนะกะว่าจะเอาบัตร ultimate มาเปิด เพื่อจะสะสม ultimate สักหน่อย ก็ไม่มีซะแล้วนะครับผมก็ตามนั้น เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยนะทุกคน อย่างที่เคยบอกฮะที่ตั้งแต่ต้นคลิปนะ ผมจะเปิดจนกว่าผมจะได้นะครับ ถ้าได้คือหยุดนะครับ ถ้าไม่ได้ ก็เปิดให้หมดครับ ไม่ให้เหลือเลยสักใบนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดเศษมันดูก่อนนะทุกคน2ใบ ก็อยากจะได้ให้มันเร็วๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าบัตรที่เหลือจะเอาไปเปิดตอนส่งท้ายกิจกรรมนะทุกคน เอาไว้ลุ้นกันสนุกสนุกเยอะๆอะไรประมาณนี้ มาดูกันเลยฮะ ว่าจะได้ไหม น้องๆหลายคนบอกว่าพี่หลังต้องบอกว่าไม่อยากได้นะครับถึงจะอยากถึงจะได้นะ แต่ผมยังไงก็อดคิดไม่ได้ครับเพราะผมอยากได้นะครับผมก็เลยต้องพูดเหมือนเดิมฮะ อยากได้อยากได้ <laughs> นะครับเอ้ยคนขับมาแล้วครับผม ไม่มีอะไรที่แบบว่าประทับใจเลยนะเอ้ยนี่มันเศษนะไม่เป็นไรฮะยังเหลืออีกเยอะนะครับ ได้ไม่ได้ก็จบแล้วนะครับงานนี้นะครับบอกได้เลยไม่ได้ก็ไม่มีแล้วนะครับคลิปตามหาเฮ้ยสีทองมาครับผม ช็อตแรกครับ10ใบแรกนะเฮ้ย ว่าไง เอ้ยโถนี่ครับสีทองทีไรเขาจะเป็นฉมวกนะครับหรือไม่ก็อีมุกิทุกคน หนีไม่พ้นไอ้สองอย่างนี้สักทีนะ กดรัวๆเลยฮะนั่นพูดจะไม่ทันขาดคำเลยอีมุกิมาแล้วฮะ10ใบแรกครับผมเขาเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะทุกคนเดี๋ยวมาดูครับเรื่อยๆเลยนะผมจะกดไปแบบว่ารัวๆไปเลยนะครับไม่ต้องมีลีลาอะไรมากนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเฮ้ย น้อยใจแล้วเนาะเอ้ยสีทองนี่แล้วทุกคนเปิดครับ ฟึบ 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 โอ้โหคนขับมาแล้วฮะ โอ้โหชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน โอ้ พระเจ้าโอ้ยเฮ้ยได้แล้วทุกคนบทจะมาก็มาง่ายเหลือเกินครับเฮ้ยนี่20ใบแรกหรือเปล่าวะเนี่ย ในที่สุดครับผมก็ได้เข้าแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Retro Crisis มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับผม โคตรดีใจเลยบอกได้เลยโอ้โหนะครับไม่จบนะครับโอ้ยนะครับคลิปตามหาของผมจบที่ EP 5 เลขสวยนะครับผมเลข5พอดีเลยนะในที่สุดก็ได้มาแล้วนะแต่จะให้จบง่ายๆนี่เดี๋ยวเพื่อนๆก็บอกโอ้โหอย่างนี้ ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเปิดต่อแล้วกันนะทุกคนเปิดต่ออีกหน่อยครับให้ได้ที่1ของกระดานผู้นำนะทุกคน นะแล้วก็เอาบัตรสีส้มมาเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเปิดไปเรื่อยๆฮะเผื่อจะฟลุกเบิ้ลมาสักตัวปะล่ะเอ้ย เฮ้ย ค่อยสบายใจหน่อยทุกคนไหนๆก็จะจบซีซั่นอยู่แล้วนะเหลือแค่ 4-5 วันนะก็ได้มาสักทีครับนะที่อย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้ได้ตามจำนวนครับ เพื่อที่จะเอาคะแนนกระดานผู้นำให้ได้บัตรส้มครับ เฮ้ย โอ้โหโคตรดีใจเลยนะเพราะว่ามันนานเหลือเกินครับบอกได้เลยนะครับ ตามหากันมานานเหลือเกินถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนะครับ การเปิดบัตรสุ่มของผมอยู่เนี่ยทราบเลยนะว่ามันโอ้โหมันนานนะแล้วหลายคนบอกสงสารเลยนะครับสงสารพี่หลังจังบัตรเยอะแยะนะครับเปิดไม่ได้สักที คลิปนี้ได้แล้วนะทุกคน ก็มาร่วมแสดงความดีใจกันได้นะคอมเมนต์เข้ามาครับ จะมาขิงผมก็ได้นะแต่เอาแบบสุภาพสุภาพนะทุกคนเฮ้ยเพราะยังไงซะผมก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดอีก10ใบฮะแล้วก็ไปดูกระดานผู้นำกันหน่อยว่าเป็นยังไง ปึ๊บ ทองไหม ไม่ทองนะทุกคน เป็นม่วงฮะ ส่วนบัตรที่เหลือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยนะเร็วๆนี้ครับนะ เพราะว่าเอาไว้ทำกิจกรรมในกระดานผู้นำอีกสักหน่อยนะทุกคน เอ้ย นะครับไอ้10ใบนี้คงไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันขึ้นแต่สีม่วงนะ <coughs> ขออภัยฮะ ครับ ยังไงดี อีก10ใบแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับกดแล้วฮะ ใจมันก็อยากเปิดนะครับทุกคนไหนๆก็เปิดแล้วอยากจะเปิดให้มันหมดไปนะแต่ก็แบบเฮ้ยมันเป็นกลยุทธ์นะครับทางด้านเขาเรียกว่ามันเป็นผลประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆฮะถ้าเกิดเราใจร้อนเกินไปเราจะเสียผลประโยชน์จำนวนมากนะ <coughs> ขอโทษฮะโอ้ยช่วงนี้ก็มีอาการเจ็บคอนะครับผมโอ้ยฝนฟ้าก็ชอบตกช่วงเย็นนะครับ ชอบตกช่วงเย็นเดี๋ยวไปดูกระดานผู้นำกันหน่อยฮะ ว่ายังไงเอ้ยฮะ ติดอันดับ2ครับเดี๋ยวไปดูซิเอ๊ะทำไมโอ้โหได้บัตรสีส้มมาแล้วทุกคนแต่ ดูอันดับ1ดิครับ 60,000 แต้มทุกคน 60,000 แต้มนี่ต้องเปิด หลายร้อยใบนะทุกคนผมมีอยู่เกือบ200เนี่ยถ้าเปิดหมด200มันได้แค่50,000นะ แสดงว่าเขาเปิดมาอย่างน้อยต้องมี300ใบอะนะครับ เขาเปิดแบบดุดันมากนะน่าจะมีประมาณ300ใบแหละที่เขาเปิดอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจถูกแล้วนะครับกระดานผู้นำครั้งนี้ต่อให้ผมเปิดหมดเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะชนะและเอาลูกเหลืองมาได้นะโทเค็นเหลืองอะผมก็เลยจะหยุดไว้ที่ตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับผมแน่มันเป็นกลยุทธ์ทางด้านยุทธศาสตร์นะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะดีใจไปกับผมด้วยนะร่วมลุ้นมาด้วยกันอย่างยาวนานนะครับในที่สุดก็ได้มาสักที <coughs> นะครับได้มาสักทีเดี๋ยวเราจะไปเปิดบัตรสีส้มนะครับที่ได้มาเมื่อกี้เลยนะครับไม่รอนะครับเปิดเลย นะครับ ก็สิ่งที่อยากได้นะครับในบัตรสีส้มนี้มีปืนล้วนๆนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรเลยมีแต่ปืนฮะเพียงแต่ว่าจะได้ปืนอะไรสิ่งที่อยากได้ก็เป็นเจ้า ไอตัว limited นะครับ ลูกซองนะครับของเจ้าแพะ limited นั่นเองนะผมขาดขนาดกลางอยู่ครับนี่ฮะ ตัวนี้เลยนะครับอันนาวเซตเตอร์ นี่ครับไปดูในห้องหุ่นหน่อยนะ ก็คือผมมีเกือบครบแล้วนะ อย่าบอกนะว่าต้องมาตามหามันอีกนะในครั้งต่อไป กว่าจะได้อะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันได้ยากเหลือเกินนะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปมาตามหามันดีกว่านะขนาดกลางนะเปิดเลย ถ้าได้ครั้งนี้ก็ไม่ต้องตามหาให้เหนื่อยแล้วนะครับ ได้ไม่ได้ฮะใบเดียวครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ หมดกันครับ เป็นปืนไททันนะทุกคน ปืนตัวนี้ได้ buff นะทุกคนเป็นปืน ไททันขนาดเล็กนะเบต้านะครับส่วนปืนอัลฟารู้สึกว่ามันจะ nerf นะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดมาเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปให้เพื่อนได้ทราบกันสำหรับการ rebalance นะครับในการอัปเดต 9.6 สำหรับครั้งนี้นะครับก็ น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยน Crisis นะครับเข้ามาอยู่ในห้องของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวให้ไปอยู่ในห้องที่3นะทุกคน เฮ้ยได้มาแล้วต้องใส่ปืนแล้วยืนโชว์หน่อยครับผมเฮ้ยใส่ปืนแล้วยืนโชว์มาเป็นคล้องจองกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยฮะนะครับก่อนที่จากกันไปนะ แม่ มีวันนี้แหละครับผมที่สมหวังนะเปิดวันไหนนี่ไม่เคยสมหวังเลย มีวันนี้ วันนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นเฮ้ย ครับปึ๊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 บเปลี่ยนตัวไหนดีกว่าเปลี่ยนตัวนี้ครับเอาเจ้าตัวนี้ออกไป เฮ้ยเจ้าเป็นหุ่นเก่าเจ้าต้องไปนั่งรอข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวเราหุ่นใหม่เข้ามาก่อนครับนี่ Retro Crisis แป๊บ สวยๆกันเลยทีเดียวเจ้าเรือดำน้ำไม่รู้ไปดำอยู่ที่ไหนหายากเหลือเกินฮะติดปืนเข้าไปครับ นี่เลย สวยๆครับเก็บสะสมไว้ฮะก็จะเอาไว้อัพในอนาคตนะก็ ถ้ามีเงินพออะไรพอก็จะอัพไปเรื่อยนะติดปืนตั้ง4กระบอกครับไม่รู้จะอัพไหวหรือเปล่านะครับ เฮ้ย สวยๆกันเลยทีเดียวในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับสะสมหุ่นจะได้ครบๆนะทุกคน นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขาดอะไรนะ นะครับหุ่น limited ก็ได้มาเกือบครบแล้วนะแต่หลายๆตัวก็ยัง มันต้องซื้อด้วยเงินจริงนะสิบางตัวเนี่ยผมก็เลยไม่เอาโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคิดเห็นประการใดจะแสดงความยินดีก็คอมเมนต์เข้ามาและอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะเอ้ยมีปืนไคโตริปเปอร์นะครับ อีก3ก็บอกอยู่ที่อิลิบัตสวยมากๆเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับผม